Memoriesbrand Weekly News สัปดาห์นี้ครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่าสินค้าที่เข้าใหม่ประจำสัปดาห์นี้ ที่หน้าร้านสาขาหลักของเรามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ เดี๋ยวผมไปเริ่มกันเลยครับ จริงๆ ครั้งนี้ผมก็จะเลือกเป็นพวกเสื้อเชิ้ตนะ อ่า อย่างตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นแบบพวกอเมริกันครับ cotton shirt ช่วงยุคประมาณ หกสิบ ลายสวยนะ ป้าย M แต่ผมว่าคนใส่ L ใส่ได้กำลังสวย สภาพดีมาก ตัวนี้ สี่พันสองร้อยแปดสิบ ครับ มาที่อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้สีจะเข้มกว่าตัวเมื่อกี้นะฮะ จะเป็นแบบแดงออกน้ำเงินม่วงๆเนาะ พวกนี้จะเป็นแบบพวกบางตัวจะเป็นแบบ loop collar ครับ open collar เนาะ ก็สามารถแบบติดเม็ดบนได้อีกทบนึงอะไรเงี้ย แต่ถ้าไม่ติดก็จะ casual หน่อย ใส่เป็น overshirt ก็ได้ครับ แล้วก็ชายตรง ตัวนี้เท่ากันครับ สี่พันสองร้อยแปดสิบ ถัดมาที่ตัวนี้ครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นโทนสีประมาณหนึ่ง ตัวนี้จะไม่เก่ามาก ตัวนี้ขาย พันสองร้อยแปดสิบ ครับ นี่ ถัดมาครับ ตัวนี้น่าสนใจครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์ Workwear Oscott ครับ แล้วก็เขามาทำเสื้อเชิ้ตเนาะ สวยฮะ อ่า สีก็ออกแบบเป็นลายตารางเนาะ เป็นลายตารางขาวม่วง ตัวนี้ก็ราคา สี่พันสองร้อยแปดสิบ ครับ ไซส์ L ถัดมาที่ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็น cotton ห้าสิบ loop collar เหมือนกัน นี่ถ้าติดกระดุมเม็ดบนสุดก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าไม่ติดก็จะจะเป็นประมาณนี้ นี่แขนยาว cotton feel แบบ cotton เก่า ห้าสิบ เนาะ detail ลายก็ดีครับ เป็นรูปแบบดอกไม้ สลับกับ ดอกไม้ที่เป็นสีเขียวออกกล่องๆหน่อย สภาพดีมาก ตัวนี้ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ ครับ ถัดมาที่ตัวนี้ ตัวนี้ผ้าจะออกแบบผสมเลยอนนะ เนี่ย แต่ว่าป้ายไม่อยู่แล้วครับ น่าจะเป็นเมกันแหละกระดุม ตัวนี้ พันแปดร้อยแปดสิบ อ่ะ ถัดมาครับ ตัวนี้เป็นเมกัน หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เป็นทรง pullover shirt ครับ ซิปทารอน นี่จะเป็น pullover แบบนี้ สีแดงสดนะชายตรง สองพันสองร้อยแปดสิบ ครับ สองตัวนี้จะเป็นงาน งานไชน่าเก่างานจีนเก่าครับ ผ้าจะหนานิดนึง แต่ก็สวยครับ ราคาขายอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ถัดมาครับ Western Shirt ครับ นี่ตัวนี้สวยนะ สีสวย แล้วตัวนี้ ผ้าบางนะ ผมเห็นอย่างที่เกาหลีตอนนี้เขาจะวิ่งก็เอาแบบพวกเสื้อ Western Shirt อะไรเงี้ยมาวิ่งแล้วนะ ก็ถือว่าเป็นแบบ อีกหนึ่งทางเลือก แต่งเป็นไลฟ์สไตล์ก็ได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ จริงๆผ้าผสมโพลีแหละ อืม กระดุมมุก ประมาณช่วงยุคเจ็ดศูนย์แปดศูนย์ ต่อมาที่ตัวนี้ครับ ทาวคราฟ ทาวคราฟตัวนี้ก็สีสวยนะ ผ้าผสม ป้ายไม่ได้เขียน แต่ผมคิดว่าน่าจะ cotton poly อ่ะ อืม loop collar เหมือนกัน open collar ลายประมาณนี้ แอบติด button down มาให้สองตัวครับ ตัวนี้ก็แบรนด์ดี แม็กเกเกอร์ ประมาณหกศูนย์ button down เป็นลายทางทางตรงเนาะเป็นเสื้อเชิ้ตกระเป๋าหน้า ใส่ทำงานได้ ใส่ไลฟ์สไตล์ได้ ตัวนี้ก็จะเป็น casual แขนสั้น แล้วก็เป็น button down เหมือนกัน อีกกลาง แม็กเกเกอร์ไม่ค่อยเจอนะครับทำเสื้อเชิ้ตตัวนี้ก็จะเป็นลายแบบ ลายธงเนาะ ลายน่ารักครับ ประมาณนี้ทั้งตัวเลย ไซส์ใหญ่ พันหกร้อยแปดสิบครับ อ่าเรามาดูที่สีดำกันบ้าง สีดำตัวนี้จะเป็น Arrow ครับแปดศูนย์ ก็แปดศูนย์เนาะ เป็นผ้าผสมเป็นเสื้อเชิ้ตแขนสั้น อืม นี่ครับ ไซส์ใหญ่ แล้วก็ถัดมาที่ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นแบบ western เหมือนกันเป็น cotton สีดำ กระดุมมุกนะ western shirt สีดำไม่ค่อยเจอ เนี่ยมานี้ ตัวนี้ สี่พันห้าร้อย ครับ ไซส์ประมาณ แอล เอ็กซ์ แอล แล้วก็มาดูฝั่งแจ็คเก็ตกันบ้างครับ แจ็คเก็ตนี่มี trucker สองตัวนะ สีแบบเข้ม ตัวนี้ รีวาย แปดศูนย์ เป็น trucker แต่ว่ามีกระเป๋าล่างละ ไซส์ประมาณ เดี๋ยวดูไซส์ป้ายแป๊บนึง ไซส์ป้าย สี่สิบสอง อืม ประมาณ L ตัวนี้ สี่พันแปดร้อยแปดสิบ สภาพเข้มมาก แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นอันโนน ไม่มีแบรนด์ ว่าเป็นกระดุม กระดุมดาว นี่ กระดุมดาวนะ ทั้งตัวเลยอะ ทรงเป็นทรงแบบ ทรง trucker รุ่นสาม ของคล้ายๆของรีวาย ตัวนี้ขายอยู่ที่ สี่พันสองร้อย ครับ เนาะ สามารถเข้ามาดูกันได้ทั้งสองตัว ก็จะมีแบบเป็น denim shirt อเมริกา แปดศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เขาเย็บๆแบบนี้มาเป็น texture detail สวย ถัดมาที่ฝั่งของกางเกงกันบ้างครับ กางเกงขาสั้นด้วย ตัวนี้เป็นทหารเรือครับ ยู เอส เอ็น ถูกตัดขามาแต่ว่า deadstock เลย ไซส์ประมาณ เอล สามสิบ ครับ อาจจะมีป้ายนี้อยู่ เนาะ เป็นกระเป๋าหน้า กระเป๋า patch pocket สภาพไม่เคยผ่านการใช้งานมาเลยครับ เป็นซิปนะ ผมว่าประมาณนี้ เพื่อนคนไหนที่แบบชอบ feel ยีนเข้มๆแบบแข็งๆอะไรเงี้ย เราหาวินเทจอยู่ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีครับ มาที่ขายาวกันบ้าง ตัวนี้ก็จะเป็นหกกระเป๋า เนี่ยเขาทำ double knee มาด้วยเดิมๆ เนาะ ตัวนี้น่าจะประมาณ แปดสิบ คาตัน แต่ feel ผ้าดีนะแบบเนี้ย อืม ตัวนี้ผมขาย พันแปดร้อยแปดสิบ ครับ มาที่ตัวนี้ อุ้ย ตัวนี้ของคนผู้หญิง เอวเล็กครับ น่ารัก ประมาณนี้ feel ผ้าดี ตัวนี้ผมขาย แปดร้อยแปดสิบ เอวเล็กมาก เอวน่าจะประมาณ ยี่สิบสี่อะไรเงี้ย ถัดมาที่ลี เป็นเกงยีนดีเนาะ ทรงดีอยู่ ทรงสวย นะฮะ เอวสามสิบผมขายหกร้อยแปดสิบครับ ก็มาต่อกันที่รีวายป้ายส้ม ผ้าเป็นเชมเบ้นะ ทรงขานี่ออกขาม้าด้วย สวย สองพันสองร้อยแปดสิบครับ ขาม้าผ้าเชมเบ้ไม่ค่อยเจอนะ ป้ายส้มเจ็ดศูนย์ แต่เอวใหญ่ ใครที่แบบ กำลังหาอยู่ก็ ลองเข้ามาดูได้ครับ หน้าร้านของเรา อันนี้ป้ายส้มอีกตัว ป้ายส้ม แต่ว่าป้ายมันบินไปแล้วอะแต่เห็นส้มๆอะ แปดศูนย์ เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ นี่เอวเล็ก เอวยี่สิบเก้า แปดร้อยแปดสิบครับ ตรงขาตรง แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นพวกแบบ เอ่อ ลี รีวาย แรงเลอร์ ช่วงยุคประมาณ เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ ที่เป็นผ้าโพลี เดี๋ยวผมไปไวๆให้เพื่อนๆดูเนาะ ไป ครับ สีประมาณนี้ นี่ แรงเลอร์ สีดำ แรงเลอร์ รีวาย สีออกกลมๆ เข้มๆ นี่แรงเลอร์ครับ นี่รีวาย สีออกแบบ เขียวๆ น้ำเงินน้ำเงิน โอเคครับ อย่างกางเกงที่ผมให้เพื่อนๆดูไวๆ เมื่อกี้ก็จะราคาขายประมาณ หนึ่งพันแปดสิบ บาท สามารถลองเข้ามาดูได้เนาะ ก็จะคละไซส์คละสีอะไรเงี้ย ในช่วงยุคประมาณเนี้ย เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ ใส่ขาตรง อาจจะมีบางตัวที่แบบเป็นขาม้าด้วยเนาะ ลองเข้ามาดูครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูราวข้างบนดีกว่าครับ ว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้ก็จะเป็น รีวายป้ายส้มครับ เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ เหมือนกัน แต่ว่าเป็นสี่กระเป๋าเนาะ ทรงยาว ทรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกทรงหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์มากๆครับ ในช่วงยุคนั้นเนาะ ที่รีวายทำเสื้อทรงแบบสี่กระเป๋าแบบนี้ออกมา ตอนนี้ผมขายอยู่ที่ สี่พันหกร้อยแปดสิบ ครับ ลองเข้ามาดูได้ ไซส์ไซส์ป้าย medium นี่ถัดมาที่ตัวนี้ครับ Type ทู ครับ Levi's two Pocket อ่าถูกตัดเป็นตัดแขนมาเนาะเป็นเวส ตัวนี้กระดุมตอกสิบเจ็ดครับ ดูในกล้องเห็นไหมเนาะผ้าสวยนะ อ่าห้าศูนย์ ตัวนี้สวย อ่าผมขายหมื่นสองครับหนึ่งหมื่นสองพันบาท two pocket เนาะอืมแต่ไซส์จะเล็กนิดหนึ่งอยากให้เข้ามาลองครับ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะประมาณเจ็ดศูนย์ มันมัน เนี่ยมันปักมาด้วยเนาะ มันนะตัวเนี้ย ของจริงสีสวยนะครับมัน fade แบบ fade สวยอะ อืมประมาณ ช่วงยุคเจ็ดศูนย์ เจ็ดสิบเพนนีนะ ป้ายมันน่าจะไปละ ผมว่าเจ็ดสิบเพนนี อืม สามพันห้าครับ แล้วก็สุดท้ายตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็น ยู เอส เอ็น ครับ Denim ครับ Utility Jacket ครับก็เป็นแบบเป็นเสื้อแจ็คเก็ตของทหารเรือเนาะใช้ทั่วไปสามกระเป๋าเป็นทรงแบบ workwear แล้วก็เป็นซิป นี่สีดีนะสีของจริงค่อนข้างที่จะเข้ม แล้ว feel ผ้าแห้งดีครับ ใส่แบบ styling แบบเหมือนพวก workwear ได้แต่ว่าเป็นผ้ายีน แล้วก็เป็นของทหารเรือ ตัวนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบ บาทครับ สามารถเข้ามาลองได้ ไซส์ประมาณ เอ็ม แอล เป็นซิป เนาะ นี่ประมาณนี้ครับ นี่ก็เป็นสินค้าคร่าวๆสำหรับสัปดาห์นี้ครับจะติด American Western นิดๆนะเออมีความแบบเป็นเจ็ดสิบ แปดสิบอะไรเงี้ยหรือถ้าจะเป็นตัวลึกหน่อยก็อย่างห้าสิบ Two Pocket อะไรเงี้ยเราก็พยายามเซตราคาขายให้ดูเหมาะสมที่สุดยังไงใครที่สนใจสินค้าชิ้นไหนก็สามารถเข้ามาดูที่หน้าร้านของเราได้นะครับที่สาขาหลักวันพรุ่งนี้หรือถ้าใครไม่สะดวกก็สามารถเข้ามาดูในร้านออนไลน์ทั้งหมดที่ผมจะขึ้นใน จีนี้ได้หรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับเดี๋ยวจะมีน้องแอดมินทักไปนะฮะแล้วก็แอบประชาสัมพันธ์นิดนึงครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปงานอีเวนต์งานนี้ครับนี่ Looker Flea Market ครับเรา memoriesbrand พาไปทั้งหมดสองบูธครับโอ้โหพื้นที่ใหญ่มากๆแล้วก็ผมพาของไปขายราคาเดียวเท่านั้นคือหกร้อยแปดสิบบาทครับยังไงก็ฝากติดตามข่าวสารทั้งหมดด้วยนะฮะแล้วก็คลิปต่อไปครับ Weekly News ผมจะพาเพื่อนๆมาดูพรีวิวกันว่าเราจะเอาอะไรไปขายที่งานบ้างยังไงฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ